การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแนวแกนกลางลำตัวสำหรับผู้ที่บาดเจ็บกระดูกไขสันหลังแบบครึ่งท่อนล่าง เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการทรงท่า และเพิ่มความมั่นคงให้กับกระดูกไขสันหลัง ท่าที่1นะคะ ท่าบิดจิ้ง อันนี้จะได้กล้ามเนื้อก้น แล้วก็ได้กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังนะคะ เกร็งขาไว้ ยกก้นขึ้น เกร็งไว้ 3-10 วินาทีต่อครั้งนะคะ ท่านี้ห้ามกั้นหายใจโดยเด็ดขาดนะคะ ท่าที่2 อันนี้จะได้กล้ามเนื้อช่วงล่างนะคะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งขาไว้ หมุนไปทางด้านซ้าย หลังจากนั้นสลับไปทางด้านขวาช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ท่าที่3นะคะ ชันเข่าขึ้น หลังจากนั้นยกสะบักลอยพ้นพื้น ท่านี้นะคะจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องเลยค่ะ ห้ามกั้นหายใจเช่นกันนะคะ ต่อมาท่าที่4นะคะ ทำเหมือนกับท่าที่3เลย แต่ว่าท่านี้นะคะ เราจะยกสะบักขึ้นแล้วเอี้ยวตัวไปทางด้านข้างนะคะ ทำสลับกันซ้ายขวาเลย และท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้คือท่าแพลงค์ค่ะ ตั้งศอกขึ้นให้กับเท่าระดับหัวไหล่เลยนะคะ หลังจากนั้นยกลำตัวขึ้นก้นไม่โด่งนะคะ แบบนี้เลย ทำท่าละ 10-20 ครั้ง ทำ 3-4 ครั้งต่อวันนะคะ